มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ เปิดเวทีวิชาการ จัดประชุมวิชาการระดับชาติ SMART ครั้งที่ 6 ถ่ายทอดผลงานเพื่อกระตุ้นสร้างสรรค์งานวิจัยนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง หลักสูตรบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ และสาขาวิชาเวชศาสตร์ความงาม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติ SMART ครั้งที่ 6 ในหัวข้อสุนทรียภาพทางสุขภาพและความงาม Harmony in Healthcare: The 2024 National Conference on Anti-Aging, Alternative Medicine, Aesthetic Medicine and Wellness ในระหว่างวันที่ 20-21 กรกฎาคม 2567 ณ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ที่มาของการจัดงานในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็เป็นหน่วยงานหรือองค์กรทางด้านการศึกษานะครับ ที่สนับสนุนทางด้านศาสตร์ของ anti-aging wellness นะครับแพทย์ทางเลือก alternative แล้วก็ aesthetic นะครับ เราเป็นสถาบันที่มีการให้การศึกษาในระดับปริญญาโทในหลักสูตรเหล่านี้ แล้วเราก็คิดว่าเราต้องการที่จะรวบรวมนะครับ องค์กรสถาบันการศึกษานะครับในเครือข่ายนะครับ องค์กรที่ให้บริการสุขภาพทางด้านนี้ ในส่วนทั้งภาครัฐบาลและก็ภาคเอกชนนะครับ กระทรวงนะครับสมาคมทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็จัดเป็นงานประชุมระดับชาติ ซึ่งนอกจากจะเป็นการรวบรวมสร้างสายสัมพันธ์ของ กลุ่มองค์กรเหล่านี้แล้วนี่นะครับ ยังเป็นการพัฒนาความรู้ศักยภาพนะครับ แล้วก็เป็นที่นำเสนอผลงานวิชาการของนักศึกษาในกลุ่มของปริญญาโทของเราด้วยครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เราจะสังเกตเห็นจากจำนวนคนที่เข้างานจำนวนบูธที่ออกงานนะครับ แล้วก็องค์กรต่างๆที่มา sign MOU กับเราอยู่ด้านหลัง Backdrop นี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นเครือข่ายองค์กร ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดทุกปีครับ ก็2วันนี้นะครับก็จะเป็นการ บรรยายวิชาการที่อัปเดตในแต่ละปีนะครับที่สอดคล้องกับธีมที่เราวางเอาไว้นะครับแล้วก็มีการออกบูธต่างๆนะครับแล้วก็มีการนำเสนอผลงานวิชาการของนักศึกษากลุ่มปริญญาโทนะครับเรามีทั้งหมด 3 ห้องประชุมด้วยกันครับ หัวข้อนี้นะครับเรามีทั้งศาสตร์ของเวชศาสตร์ชะลอวัย anti aging นะครับแพทย์ทางเลือก alternative อยู่ในห้องใหญ่นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเวชศาสตร์ความงามนะครับซึ่งในส่วนของเวชศาสตร์ความงามเนี่ยเรามีทั้ง นวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเราเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งแพทย์ส่วนใหญ่ก็สนใจที่จะหาความรู้แล้วก็อัปเดตนะครับไม่น้อยหน้าไปกว่าประชาชนทั่วไปหรือคนไข้ทั้งหลายนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของ anti aging เองเนี่ยเราก็มีทั้งหัวข้อที่ in trend ทันสมัยไม่ว่าจะเป็น practical point นะครับ tip นะครับเทคนิคต่างๆนะครับความรู้ทางวิชาการในเรื่องของความอ้วน metabolic X นะครับการลดอาหารการออกกำลังกายเรื่องของ ลำไส้นะครับ เรื่องของฮอร์โมน เรื่องของมะเร็ง เรื่องของแพทย์ทางเลือก ซึ่งเราต้องเรียกได้ว่าที่นี่งานประชุมนี้เป็นงานประชุมระดับชาติ งานเดียวในประเทศไทยที่รวบรวมศาสตร์ทางด้านนี้ทุกศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น anti aging alternative aesthetic แล้วก็ wellness ของประเทศไทยไว้ที่สุดแล้วครับ ในปีนี้นะครับเท่าที่สังเกตเห็นนะครับจากปีที่แล้วจนกระทั่งมาปัจจุบันนะครับก็จะมีในเรื่องของ collagen biostimulator นะครับคือตัวกระตุ้นผิวให้ดูอ่อนเยาว์นะครับไม่ใช่แค่ toxin filler หรือเลเซอร์ในอดีตนะครับรวมไปถึงเครื่องมือเลเซอร์หรือเครื่องมือ energy based device คือเครื่องที่ใช้พลังงานนะครับใหม่ๆ ที่ทำให้ลดความเจ็บปวดนะครับเราจะคุ้นเคยกับเครื่องที่ยกกระชับหน้าหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องที่พัฒนาไปมากกว่านั้น ใช้เวลาที่สั้นลงความเจ็บปวดที่น้อยลง และผลลัพธ์ที่มากขึ้นนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากไหมนะครับและรวมไปถึงเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในงานประชุมครั้งนี้ด้วยครับ
คิดว่าเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยจะได้รับการยอมรับและได้รับความนิยมเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ อย่างที่ได้พูดในที่ประชุมไปนะคะว่าเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริงแล้ว ถ้าเกิดเรามีผู้สูงอายุในบ้าน และก็เกิดท่านเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นภาระนะคะเป็นความไม่สบายใจของคนทั้งครอบครัว และถ้าจริงๆแล้วก็จะเป็นภาระไปถึงสังคมและก็ถึงประเทศชาตินั้นเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพดีถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเมื่อเรามีผู้สูงอายุที่บ้าน แต่เป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพที่แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ สังคมในครอบครัวสังคมของประเทศไทยก็จะเจริญยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเทรนด์ anti aging เป็นเทรนด์ที่มันเป็น growth rate ระดับโลก เรา reference จากอเมริกาโตขึ้นประมาณ 6%ต่อปีถูกไหมคะ ประเทศไทยเองก็โตตามมาเรื่อยๆ อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า การที่จะทำให้เรามีสุขภาพดี จนนาทีสุดท้ายของชีวิต anti aging หรือว่าศาสตร์ของเวชศาสตร์ชะลอวัยช่วยเข้าไปมีบทบาทมาก ๆ ในปัจจุบันในกลุ่มของธุรกิจสุขภาพและความงามโดยเฉพาะอาหารเสริม ซึ่งสำหรับเมย์เองแล้วก็ต้องบอกว่าในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ที่ DPU นะคะ อาจารย์มาศแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเนี่ยได้นำองค์ความรู้ไปต่อยอดในกับธุรกิจได้มาก ๆ และสุดท้ายเนี่ยก็คือไปส่งถึงผู้บริโภค ผู้บริโภคเริ่มมีความเข้าใจ แล้วก็เอาองค์ความรู้เนี่ยไปต่อยอดเพื่อประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภคค่ะ ก็คือเรียกว่าสำคัญมาก แล้วก็เป็นการเรียกว่าทำธุรกิจภายใต้องค์ความรู้ที่ถูกต้องค่ะ
คือมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเริ่มจากที่ได้คุ้นเคยกับอาจารย์มาศเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะคะก็ได้เริ่มหลักสูตร anti aging อย่างที่อาจารย์มาศได้กล่าวขึ้นไปบนเวที เราเองเนี่ยเราต้องการที่จะขยายสาขาในเรื่องของ wellness ให้มากขึ้น นี่ก็มุมมองในการผลิตบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมเนี่ยต้องการที่จะผลิตบุคลากรที่มีส่วนสนับสนุนในสายแพทย์เนี่ยที่มีความรู้ในเรื่องของ anti aging ในเรื่องของ wellness ในเรื่องของ lifestyle medicine เพราะฉะนั้น ในปีต่อไปเนี่ยจะเห็นว่าเราจะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นอีก 10 กว่าสาขาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ wellness ในอนาคตนะคะ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว